เจียงเสี่ยวไปยิ้มรับขอบคุณครับลุงรอง ที่จริงแล้วเขาไม่ได้จะตื่นเต้นอะไรกับรางวัลมีแต่เด็กๆเท่านั้นที่ต้องการรางวัลส่วนผู้ใหญ่อย่างเขาสนใจแค่ผลกำไรเท่านั้น รองนายกเทศมนตรีจางตกตะลึงไม่น้อยตอนแรกที่เขามอบที่ดินหนึ่งร้อยหมู่ให้กับเจียงเสี่ยวไปก็เพื่อให้เขาสร้างโรงงานผลิตเครื่องปรุงรสมาเพิ่มมูลค่าของกุ้งเครฟิชแต่ใครจะไปคิดว่าเจียงเสี่ยวไปจะวางแผนการที่ใหญ่ขนาดนี้ไว้ ยิ่งเขามองไปที่เจียงเสี่ยวไปมากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งพอใจชายคนนี้มากขึ้นเท่านั้นมันเหมือนกับว่าเขาได้พบสมบัติแล้ว เจียงเสี่ยวไปชี้ไปที่ประตูหรูหราที่สร้างขึ้นแล้วพูดว่าผมสร้างสำนักงานให้ตัวเองทางด้านซ้ายเมื่อโรงงานเสร็จผมจะเป็นยามเฝ้าประตูโรงงานเอง ทุกคนหัวเราะออกมาเมื่อได้ยินคำพูดนี้นี้ ไม่มีใครเอาจริงเอาจังเลย เจียงเสี่ยวไปชี้ไปทางขวาอีกครั้งแล้วพูดว่าหลังจากที่พื้นที่นี้กลายเป็นนิคมอุตสาหกรรมในอนาคตการจัดการด้านความปลอดภัยจะมีความเข้มงวดมากขึ้น ผมจึงวางแผนที่จะร่วมมือกับสำนักงานตำรวจจัดตั้งสถานีป้องกันร่วมระหว่างตำรวจและวิสาหกิจ เพื่อดูแลความปลอดภัยของพื้นที่บริเวณนี้ ดวงตาของหลินต้ากัวเป็นประกายขึ้นอีกครั้งหลังจากได้ยินประโยคนี้ เมื่อเศรษฐกิจเจริญรุ่งเรืองอาชญากรในประเทศก็จะเริ่มมีมากขึ้นแต่หากขอให้สำนักงานตำรวจมาดูแลความปลอดภัยปัญหานี้ก็จะเบาบางลงเห็นได้ชัดว่านี่ไม่ใช่การเคลื่อนไหวที่เกินเหตุหากใช้วิธีการป้องกันร่วมระหว่างตำรวจและองค์กรทรัพย์สินของวิสาหกิจและประชาชนก็จะได้รับการคุ้มครองมากกว่าเดิม อี้เต๋อความคิดของเสี่ยวไปนั้นดีคุณต้องสนับสนุนมันอย่างเต็มที่เข้าใจไหมหลินต้ากัวกล่าว เอาล่ะท่านผู้นำเมืองของเราสนับสนุนมาตรการที่เป็นประโยชน์ต่อองค์กรและประชาชนอย่างแข็งขันอยู่แล้วครับรองนายกเทศมนตรีจางกล่าวเสียงดัง หลังจากนั้นคนกลุ่มนี้ก็เข้าไปในโรงงานเครื่องปรุงรส นี่เป็นเพียงโรงงานชั่วคราวไม่มีอะไรให้ดูนอกจากอุปกรณ์เพียงไม่กี่อย่าง อย่างไรก็ตามเมื่อหลินต้ากัวและคนอื่นต้องการไปเดินดูลายผลิตเจียงเสี่ยวไปก็ได้หยุดพวกเขาเอาไว้ หลินต้ากัวหัวเราะและพูดว่าอะไรกันกลัวว่าเราจะได้เห็นมันหรือ เจียงเสี่ยวไปกล่าวว่าไม่ใช่แบบนั้นครับเขาชี้ไปที่ป้ายหน้าประตูแล้วพูดว่าเพราะที่นี่คือห้องผลิตการจัดการด้านสุขอนามัยจึงต้องมีความเข้มงวดมากก่อนเข้าไปในลายผลิตคนงานจะต้องสวมชุดทำงานแบบพิเศษที่ผ่านการฆ่าเชื้อมาแล้ว ถ้าเราไม่ทำแบบนี้เราจะเป็นตัวพาแบคทีเรียเข้าไปในห้องผลิตครับ ทุกคนมองดูป้ายที่เจียงเสี่ยวไปชี้และเห็นข้อความทางด้านขวาพื้นที่การผลิตสงวนเฉพาะพนักงานที่ได้รับอนุญาตเท่านั้น ส่วนด้านซ้ายเขียนว่าพนักงานต้องเปลี่ยนชุดทำงานและต้องฆ่าเชื้อก่อนเข้า หลินต้ากัวสังเกตเห็นว่าการออกแบบโรงงานชั่วคราวนี้มีห้องฆ่าเชื้อแบบพิเศษและห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ด้านนอกห้องผลิต รายละเอียดเหล่านี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเจียงเสี่ยวไปให้ความสำคัญกับความสะอาดและความปลอดภัยของอาหารมาก ถึงได้นำมาตรการที่เข้มงวดแบบนี้มาใช้ หลินต้ากัวพยักหน้าด้วยความพึงพอใจสิ่งนี้ทำให้เขามองเจียงเสี่ยวไปสูงขึ้นไปอีก เจียงเสี่ยวไปกล่าวว่าปริมาณการผลิตของที่นี่ในตอนนี้ไม่มากนัก เราจึงมีเพียงชุดทำงานสำหรับพนักงานแล้วก็มีอีกชุดของผมเท่านั้นแต่พวกเรามากันเยอะชุดคงไม่เพียงพอผมจึงอยากแนะนำให้ไปดูลายผลิตไปที่โรงงานผลิตและแปรรูปถั่วเหลืองดีกว่าครับ เอาล่ะงั้นเราไปดูห้องผลิตของโรงงานผลิตและแปรรูปถั่วเหลืองกันดีกว่าหลินต้ากัวกล่าว